4 ขั้นตอนง่ายๆ หาเงินบน Tiktok ให้ได้หลักแสนต่อเดือนครับ คลิปนี้โค้ชบีจะมาบอกวิธีในการหาเงินบน Tiktok 4 ขั้นตอนง่ายๆ ให้ได้หลักแสนต่อเดือนนะครับ ขั้นตอนแรกคือคุณหาสินค้าที่คุณร้องว้าว ที่คุณใช้แล้วคุณถูกใจในชีวิตประจำวันครับ ที่คุณใช้แล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันมีประโยชน์มากเลย คุณเอาสินค้าในบ้านคุณนั่นแหละครับขึ้นมา 1 ชิ้นครับ และขั้นตอนที่2นะครับเอาสินค้าชิ้นนั้นมาอัดคลิปทำรีวิวการใช้สินค้าครับ อัดคลิปง่ายๆด้วยมือถือเนี่ยแหละครับ อัดคลิปรีวิวการใช้สินค้าจาก inner ของคุณที่มีต่อสินค้านั้นจริงๆครับ และขั้นตอนที่3นะครับคือเปิด TikTokShop และแนบลิงก์สินค้าอันนั้นลงไปที่คลิปที่คุณอัดในขั้นตอนที่2ครับ และขั้นตอนที่ 4 คือทำซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าคลิปคุณจะติดครับ แน่นอนครับ คุณอาจจะไม่ได้เจอคลิป go viral แล้วมีคนมาซื้อคุณภายในคลิปแรกแน่นอน แต่คุณเชื่อโค้ชบีนะครับว่าถ้าเกิดคุณทำไปเรื่อยๆนะครับคลิปที่ 1 ยังไม่ติดคลิปที่ 2 ยังไม่ติดนะครับโค้ชบีให้คุณทำทั้งหมด 5 ครั้ง 5 คอนเทนต์หรือ 5 คลิปนะครับถ้ายังทำ5คอนเทนต์แล้วยังไม่ติดอีกนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณเปลี่ยนสินค้าครับ1สินค้าทำ5คลิป 5 คลิป ถ้ายังไม่ติดจึงจะเปลี่ยนสินค้า คุณทำแบบนี้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆโค้ชบีรับประกันว่าภายใน 1 เดือน คุณมีรายได้หลักแสนแน่นอนครับฟันธง
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์